สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ DNA TV กับ Honkai Impact สาม นะ วันนี้เราจะมาทำการสุ่มกาชาของ Durandal ร่างใหม่นะฮะ นี่ฮะ ร่างนี้เลย นี่ร่างนี้เลย
崩壊をこの世界から追い出します。
ส่วนลิต้านี่ก็มีให้รับฟรีนะ
ご用命でしょうか。
ก็คือทำกิจกรรมรับฟรีได้เนี่ย ลิต้าร่างเนี้ย
館長様のために尽力させていただきます。
เนี่ย ลิต้าร่างนี้ก็มีให้รับฟรีในกิจกรรมนะครับผม ก็คือนี้ เนี่ย ก็ถ้าเล่นสัปดาห์นี้ครบก็น่าจะได้ประมาณสักพันหนึ่งพอดีมั้ง อันนี้เดาๆนะฮะ น่าจะได้พอดีถ้าเล่นกิจกรรมพวกนี้ครบเนาะ โอเค เดี๋ยว เราจะสุ่มกาชาเลยนะฮะ ก่อนจะสุ่มกาชาเรามักจะมีพิธีกรรมของช่องเรานั่นก็คือ
Durandal、指示をください。だりゅほだきょほきょほりゅほりゅだきょだほだきょりゅだりゅだきょだれに。
任務完了。これからどうしますか？
นี่คือพิธีกรรมประจำช่องของเรานั่นเอง มา เราจะมาเริ่มกันเลย เตรียมเพชรมาไว้เพื่อวันนี้โดยเฉพาะ มา Durandal จงมา มา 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 มาเลย Durandal มา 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 มาเลย อือหือ อือหือ เอาจะเกลือนิดนึง เฮ้ย ชิ้นส่วนมาแล้วว่ะ เฮ้ย มีความหวัง ชิ้นส่วนมาแล้ว อี ไอ้ที่ไม่เอา เอาตัวละครมาสิ ตัวละคร เฮ้ย ตัวละคร Durandal โอ้โห ไม่ใช่ว่ะ ทีริ ไม่เอาทีริดิ ไม่ เอา Durandal โอ้โห ชิ้นส่วนทีริ เทริ ไม่ เทริ โอ้โห ไม่ ยูไม่ต้องการเทลิ ดูต้องการ Durandal มา อีกครั้ง อืม มาเลย มาเลย Durandal มา มานะ มา มา ได้ ได้นี้มาแล้วอ่ะ มาเลย โอ้โห เทลิ ไม่ Durandal Durandal โอ้ ฮิเมโกะ ไม่เอาอ่ะ ฮิเมโกะ ไม่ Durandal ทีนี้ไม่เอาสิ โอ้โห อะไรมันจะเกลือมันได้เฮีย ไป Durandal โอ้ย อืม เจ็บปวดเจ็บปวด เออ Durandal มานะมานะมานะ เมื่อกี้มันต้องใช้แผนสำรอง แป๊บนึงนะฮะ
クリスマスイブのデート。来年は
อุ้ย
少し期待できますで。
ทำไมมันเกลืออย่างนี้กัน
今日誰崩壊をこの世界から追い出します。
ท่านดูดูมาสิอุตส่าห์ลิต้ามาแล้วนะ
誰崩壊をこの世界から追い出します。
มานะมานะมานะ
誰ほデュラ誰今日ほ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 誰に。
มาสิ
クリスマスイブのデート。来年は少し期待できます。
ฉันไม่ยอมหรอกนะฉันต้องได้ Durandal ไม่ยอมไม่ยอมเราจะไม่ยอมเด็ดขาด สามสิบโลมา Durandal มาสิ มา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  มาเลยมาเลย Durandal โอ้โหชิ้นส่วนมา Durandal ขอ Durandal นะ โอ้โหไม่เอาไม่เอาวนเนี่ยพี่ ไม่ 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 ไม่นะ ไม่ เออ เออเออ เออ เออรวดร้าว ไม่นะท่านดูดูมาสิทำไมกัน ท่านท่านอุตส่าห์ท่านต้องมาแล้วแหละจังหวะเนี้ย มาสิมา มีโลที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เออเทลิอีกแล้ว ไม่ Durandal เออเทลิอีกแล้ว Durandal โอ้ยไม่กดไม่ Durandal เออโอ้โหเกลือ เกลือจริงๆโอ้ไม่ ไม่นะ เพชรของผมไม่เหลือแล้วอย่างนี้มันต้องเปิดผ้าไม่ตาย
新しい装備。その力をどれほど発揮できるかが肝心です。
มันต้องใช้เจ้านี่ นี่ผมดองไว้อยู่ ไอ้นี่ผมก็ดองไว้เหมือนกัน เอาละเดี๋ยวผมจะมาตัดสินรอบอีกรอบหนึ่งจะสุ่มรอบนี้อีกรอบหนึ่งก่อนที่มาเปิดเพจนั้นมาเถอะนะ Durandal นะนะมาเถอะ มา มาเถอะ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  มาเถอะ โอ้โหชิ้นส่วนมาแล้ว มาที่ Durandal โอ้โหไม่เอา บูเนีย ไม่ ไม่เราอย่าเพิ่งถอดใจ เชื่อมั่น Durandal ออกมาแน่นอน Durandal เออ ฮิเมโกะ ไม่ เออ เออ โอ้โหโคตรเกลือ เออล้างตู้อย่างนั้นหรือนี่ ไม่ยอม เดี๋ยวจำบัตรก่อน เอ้ยกดร้านผ้าเพชรเออเออ
私の正体よりも大事なのはあなたです。
โอ้ ทำไมมันเกลืออย่างนี้ อืม โอ้ทำไมมัน ช่างเกลือซะเกิน ทำไมมันช่างเกลือเหลือเกิน โอ้ช่างเกลือเหลือเกิน มา ท่านดูดู ผมมั่นใจในตัวท่าน สิบโลสุดท้ายขอร้องนะออกมาเถอะ ไม่เหลืออะไรแล้วไม่มี ได้ Durandal โอ้โห โอ้ โหกว่าจะออกได้แม่นาง ในที่สุด Durandal ก็ออก แค่ไปเป็นเกียรติศักดิ์สักหน่อยโอ้โหโดนไปกี่โลแล้วเนี่ยโอ้โห ตาลิต้ามาพอดีนี่โอ้โหอดสุ่มเลยเนี่ยตาลิต้าแม่งมาอาวุธลิต้าเนี่ยโอ้ เออ อืม มันซีดในใจเทลี่อีกแล้ว โอ้นี่แน่ โดนแน่จะตามดอกหลังกูไม่ได้ โอ้โห โอ้โห โอ้ แม่ง โอ้โห โอ้โห คือแบบ ท่านผู้ชมฟังนะ คือแบบ ผม หัวเราะไม่ออกเลยวะ ไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้ผมได้ชิ้นส่วน Durandal มายี่สิบเก้าอ่ะ โอ้แม่งเยอะมากอ่ะ โอ้โห คือเกือบครึ่งตัวคือครึ่งตัวของ Durandal อ่ะ ไม่เป็นไรเพื่อตัวที่เราอวย โอ้คือคิดว่าผมเก็บมาหมื่นสามอ่ะโอ้โห จากเจ็ดสิบอ่ะ กดเหลือสี่สิบโอ้โหหมดไปโอ้โหโคตรเยอะอะ โอ้โหผมนึกว่าเกือบได้ล้างตู้แล้วคือแบบ หืม อันจริงๆอ่ะไอ้ไพ่ตายนั่นอ่ะที่อยู่ในนั้นอ่ะที่ผมดองไว้คือใช้กับลิต้าเว้ยตอนแรกกะจะไปใช้กับลิต้าแต่แม่งต้องมาใช้กับ Durandal เว้ยคือแบบ โอ้โหแม่ง อย่างที่ว่าอันนั้นตอนแรกแบบคือนี่เกลือที่สุดในช่องเราแล้วเนี่ยคือแบบ Durandal เนี่ยเท่าที่ผมเคยเจอมาเนี่ยเกลือสุดๆแล้วเนี่ย ก็ไม่แปลกใจเนาะ ช่วงนี้มือไม่ค่อยขึ้นก็ต้องทำใจเออ เพราะฉะนั้นเนาะเราก็ต้องทำใจอย่างไรเราก็ได้ตัวอวยเรามาแล้วก็ดีใจแล้วแหละยังไงลิต้าก็แจกฟรีไม่เป็นไร แล้วฟาร์มนรกเอาก็น่าจะได้ โอ้โหหมดไปเยอะมากเลยครับ Durandal เนี่ยแต่ประเด็นคืองึดสุดก็คือเทลีอะ
力をお貸ししますし。
わらわに任務か？
เนี่ย
あたくしが必ず守、あたくしが出なきゃいけないほどの敵？
แม่เจ้า คุณดูเทลีดูที่ชิ้นส่วน
テリテリ、ますますかわいい。
ดู ด
テリテリ、ますますかわいい。
ู โอ้โห
今日の任務は何でしょうか？
สุดคำจะพูดอะ <laughs> คือแบบผมสุดคำจะพูดจริงๆอะแบบเจออย่างเงี้ย เออ คือแบบนางเออนางสวยจริงนะเออ
お散歩にふさわしいお天気ですね。一緒にどうですか、
ไม่นึกว่า
館長様。
จะได้ใช้ไพ่ตาย
館長様がき。
จริงๆอ่ะผมจะต้องใช้กับลิต้าเว้ย ที่เป็นร่างแบบไอเนี้ยโอ้โหแต่ไม่นึกว่าจะเจออย่างนี้ว่ะ จุกเลยอ่ะทีเนี้ยแบบ จุกนี้อีกนานอ่ะบอกเลย โอ้โหดูรับของกระจายเลยอ่ะ โอ้โหรับของกระจายเลย เนี่ย เออผมก็ไม่ห่วงเท่าไหร่แล้วแหละว่าลิต้าเพราะลิต้าเนี่ยมันมีมันมีเก็บอันเนี้ยแล้วแล้วได้รับฟรี เออก็ดีไปนั่นแหละก็รีบๆไปเล่นกิจกรรมกันนะจะได้ ปลดล็อกกันแล้วมาเล่นกันต่อเดี๋ยวผมจะรีบฟาร์มลิต้า ตามมาเร็วๆนี้อาจจะนานหน่อยเพราะผมติดสอบด้วย โอเคแต่เราก็จะ
かすらな？あ、しばらくは内緒にしていただけませんか？
โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปทำการอัพเลเวลหา stigma และอาวุธที่เหมาะกับ Durandal ที่สุดในตอนนี้นะสำหรับผมนะพยายามหาได้ที่สุดเท่าที่หาได้นะครับโอเคแล้วเจอกันอีกทีนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ทำการเลือก stigma เลือกอาวุธที่เหมาะ Durandal ในตอนนี้ แล้วนะครับที่ผมสามารถหาได้นะตอนเนี้ย เออก็นั่นแหละนะเดี๋ยวจะให้ดู นี่ก็ค่า stat นะที่ผมทำได้ในตอนนี้ อ่านี่อาวุธ คือผมยังไม่ตัดสินใจอัพอัพอาวุธสุดนะ จริงๆผมผมมีวัตถุดิบอัพได้อะเนี่ย มีวัตถุดิบอัพได้แบบให้ห้าดาวเลยอะเต็มแน่ๆเนี่ย ก็อย่างที่พูดอะเพราะผมดองไว้เยอะ เนี่ยเพื่อ Durandal อันนี้ผมจะลอง test ก่อนไง ลอง test แบบอาวุธไม่สุดไง เออว่ามันสมควรปั้นไหม แต่ว่าตัวที่เคยเล่นในเนื้อเรื่องมันเก่งมากอะแต่ผมยังไม่เคย มันปกติเราเล่นแต่ในโหมดขี่ม้าไง เรายังไม่เคยเล่นแบบที่มันเป็นร่างปกติที่มันไม่ได้ขี่ม้า ผมเห็นในตัวอย่างนะที่มันแบบไม่ไม่ขี่ม้าด้วย เออ อ่านี่ก็คือสติกมาตามนี้เลย ผมหาได้ที่ดีที่สุดเท่านี้ ส่วนอันนี้สติกมานี้จำได้เปล่าที่เราเคยสุ่มกาชาครั้งก่อนที่เป็นของซิลเวอร์วิงอ่ะที่เป็นบูเนียร่างใหม่อ่ะ ตอนนั้นเราได้ของ Durandal มาเว้ย ซึ่งเป็นดูแรนร่างเนี้ยเราก็มาใส่ตัวนี้แหละ เออ ไม่ใส่ร่างนู้นแต่มาใส่ร่างนี้ เจ๋งวะ อืม ก็นั่นแหละ ก็จัดว่าแจ่มเลยอะป่ะ งั้นเราจะเข้าไปเล่นกันเลย
読書の習慣？ええ、シェイクスピア船長の影響ですね。
บอกเลยว่าดีไซน์ตัวละครสวยมาก คำเดียว มา เราก็จะมาเล่นกันเลย อ่า ก่อนอื่นก็ต้อง Durandal
崩壊を。
แล้วก็
ご用命でし。
<laughs> เอา
今日の任務は何でしょうか？
Durandal นี้ด้วยแล้วกันมามาเล่น แล้วตัวอะไรอีกดี โห ลิต้ารอดไหมไม่รอดว่ะ ต้องเอาตัวหลักมาเล่น
面白いものはあります？
เออเอเลเซีย
ごきげんよう。新しい一日は美しい出会いから始まるのよ。
ธนูมีอยู่อันเดียวก็ใช้โคตรคุ้มอะธนูอันเดียวโคตรคุ้มเลย ตอนแรกอะ
額はも
ผมจะสุ่มไอ้ตัวเล็กๆอันเนี้ยของนางด้วยนะแต่ประเด็นคือตอนเนี้ย
また私の。
おや。
เพชรไม่เหลือแล้วอะเออ เข้าใจเนาะ คือเพชรไม่เหลือแล้วอะทำใจ โอเคป่ะ เราไปเล่นกันเลย <laughs> กลืนน้ำลายแล้วกลืนน้ำลายอีกเลยเว้ย
この戦闘、
นี่ไงร่างนี้
私たちは勝たなければいけません。
กด ไหนดูการโจมตีร่างนี้ก่อน เมื่อกี้มันกินเลือดตัวเองเหรอ ผมไม่รู้
まだまだです。
ขึ้นมาเหรอบวกโจมตี อ๋อไม่ได้โดนทันที กดขึ้นมาไงวะ ขึ้น ขึ้นมาไงเอ่ย นี่หรือเปล่า ทำไงอ่ะ มาทุกคน
準備はいいですか？
กดขึ้นมาไงวะเออช่างแม่ง <laughs> ฝั่งนี้ก็ลบ โอ้ กดติก็ได้
準備はいいですか？
โอ้โหโง่ตั้งนาน โห สู้กัน เนี่ย โอ้โห อ๋อคือ เรากดอันติได้คือขึ้นข้างล่างมา โอ้โห แรงไม่ใช่น้อย เมื่อกี้มัวแต่ทดลอง โอ้แรงโคตรอ่ะ โอ้โห ขี่ม้า โอ้ยจริง อุ้ย แต่ว่าจะ รู้สึกว่าหมวดแรกมันโกงกว่าหมวดสองว่ะ <laughs> ผมคิดไปเองใช่ไหมหมวดแรกมันดูมันโกงกว่าหมวดสองยังไงก็ไม่รู้ว่ะ
これが伝承の力です。
อีเท่ว่ะ เดี๋ยวลองอีกตาหนึ่งลองอีกตาหนึ่ง เราจะมาลองอีกตาหนึ่งครับเมื่อกี้งงๆอ่ะเออมันขึ้นมาไงวะ เออเราก็โง่ตั้งนาน <laughs> เออเราโง่เอง มาลองด่านนี้สิ เหมือนจะยังไม่เคยผ่านมั้งถ้าจะไม่ผิดด่านนี้ หรือเปล่าวะเออน่าจะใช่ น่าจะยังไม่เคยผ่าน
この戦闘、
อันนี้ก็พอเป็นแล้วแหละ
私たちは勝たなければいけません。
อ๋อนี่ไงคือเราไม่ต้องติด ระวังมากเลยพอระเบิดของเด้งลงเนี่ย กลับแม่งนี้ ดูมันติ เฮ้ย โอ้โหบอกเลยว่า เฮ้ยโกงอยู่นะทำเป็น เฮ้ยทำไมเฮ้ยไม่รู้
私の番ですね。
ดูร่างนี้ดิ ร่างนี้ดูเบาไปเลย เอลิเซียดูเบาไปเลย
と
พูดจริงนะเนี่ยเอลิเซียดูเบาไปเลย
楽しいことをしましょう。お花をあげるわ。
私の番ですね。
คือมันขึ้นแบบนี้ชอบ
うっとうしいです。
โคตรเท่เลย แต่ร่างนี้จะรู้สึกตี ร่างนี้มันตีเร็วร่างนี้ตี ร่างนี้เน้นตีช้าร่างนี้เน้นตีเร็ว แต่ว่า ไป
準備。
ไหน เออมันก็ได้อยู่นี่หว่ามันก็ จัดวัดเจมอยู่นะ ไหนดูดิ
これが伝承の力です。
ไม่แต่ว่าโกงอะผมว่า มันตัวมันน่าปั้นที่สุดนะผมว่า แต่ผมว่า โอเคผมขอวิเคราะห์นะที่เมื่อกี้ผมเล่นสองตาคือผมไม่แน่ใจนะ ที่ส่วนหนึ่งมันรีด damage ออกมาไม่สุดอาจจะเป็นเพราะผมก็ได้ว่าผมยังเล่นไม่ช่ำพอ อาจจะเล่นยังเล่นไม่คล่อง ตอนแรกๆตอนที่เคลียร์หน้ามาใหม่ๆตอนที่เราทำคลิปลงช่องตอนนั้นผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ ผมก็เล่นเล่นได้ไม่ค่อยช่ำมันเลยรีด damage ออกมาไม่สุดแต่พอเล่นไปเล่นมามันก็เริ่มรีด damage ได้สุดก็คือมันต้องใช้เวลาปรับตัวหนึ่งอะที่ damage มันไม่ค่อยสุดก็เพราะผมสองคืออาวุธ อาวุธผมก็ไม่ค่อยดีนะก็หมดเพชรไปกับการอันนี้อะหมดแล้วก็นั่นแหละ สามก็คือผม combo มั่ว มากเลยคือแบบ เล่นหนึ่งเสร็จเล่นหนึ่งพอ combo เสร็จหนึ่งไปเล่นสองสอง ulti เออแต่ผมว่ามันก็รีด damage ได้พอสมควรนะ แต่ก็แล้วแต่ใครอะว่าจะเอายังไงแต่ผมว่าผม อวยตัวเนี้ยผมเอาตัวเนี้ย ผมคิดว่าผมจะปั้นตัวนี้ให้สุดเท่าที่เท่าที่ทำได้นะ เออ ถ้าเก็บเพชรสุ่มอีกก็นั่นแหละ เดี๋ยวสุ่มอาวุธรอบหน้า นั่นแหละ แล้วก็จะเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มลิต้าด้วย เก็บชิ้นส่วนลิต้า เปิดลิต้ามารีวิวในช่องแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องกลัว หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง DNA TV ด้วยนะฮะ แล้วเราจะกลับมาทำคลิปใหม่อีกแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวขอเวลาไปฟาร์มเอาลิต้าก่อนนะฮะ น่าจะสัก สองสาม สัปดาห์ได้มั้ง โอเค แล้วเจอกันใหม่นะ บาย แล้วเจอกัน บาย